สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็พามาชมรถแมคโครนะคะ พี่น้อง แมคโครขุดสระให้เจ๊ตุ่มนะคะ เจ๊ตุ่มได้โครงการของหมอดินมา กรมพัฒนาที่ดินนะคะ โครงการของหมอดิน ขุดฟรีค่ะ ขุดฟรี เจ๊ตุ่มขุดสองสระเลยนะคะ พี่น้อง เจ๊ตุ่มต้องการขุดสระเพื่อที่จะเอาดินไปกั้น ไปกั้น ถนนที่ริมห้วย เพราะว่าน้ำเข้านาเจ๊ตุ่มได้นะคะ เจ๊ตุ่มก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องขุดสระเพื่อจะต้องเอาดินไปกั้น กั้นคูเขาเรียกกั้นคูนะ เห็นไหมกั้นให้มันใหญ่ เพื่อน้ำที่จะได้ไม่เข้านาเราได้นะคะ เมื่อปีกายนี้น้ำเข้านาเราได้ น้ำท่วมข้าวเราเราไม่ได้ข้าวเลยนะคะ ผลผลิตเราไม่ได้เต็มที่ ปีนี้พอดีมีโครงการมาเรารอมาสองปีนะคะ พี่น้องเนี่ย รอมาสองปีถึงมี โครงการนี้มา เราขุดลอก ขุดขุดสระขุดใหม่เลยแหละพี่น้อง เพื่อจะเอาดินไปกั้นคู ให้มัน ให้มันเป็นคูใหญ่คันนาใหญ่อะ เพื่อน้ำจะได้ไม่เข้านาเราได้ เพราะปีกายนี้น้ำเข้านาเราได้แล้วข้าวเราเสียหาย บรรยากาศยามเช้านะคะนี่หกโมงกว่า เอากาแฟมาให้เขากินเขาก็ลงงานแต่เช้าแต่เช้าหกโมงเขาก็ลงงานแล้วเรา <laughs> ขยันจังเลยหกโมงเขาลงงานพี่น้อง บรรยากาศก็ดีดีฝนตกอากาศเย็นอากาศหนาวนะคะ ลมพัดยอดไม้พี่น้อง ลมพัดยอดไม้ปลิวสวัยแล้ว บรรยากาศยามเช้าที่บ้านเจ๊ตุ่มก็จะประมาณนี้นะคะ อากาศดีดีสูดโอโซนค่ะพี่น้อง เขาก็จะลงมาวัดนะว่า เขาอยู่ระดับไหนระดับไหน มันได้ขนาดหรือเปล่า ลงมาวัดขนาดขุดแล้วก็ต้องวัดขนาดดู เพื่อว่า เข้าตามแบบเป๊ะๆเลยนะพี่น้อง ดูบรรยากาศ อะไรพ่อใหญ่มันบ่ถึงเนี่ย มันบ่ถึงเนี่ย บ่มันถึงบ่ ถ้ามันบ่ถึงก็บ่เป็นไรเอาซ้ำนี่แหละ เออ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ